เปิดโปงวิธีลับ 7 เคล็ดลับที่จะทำให้คุณเป็นคนเหนือคนในสังคมปัจจุบัน ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การที่จะเป็นคนที่โดดเด่นเหนือคนอื่นนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องโชคดี แต่ต้องอาศัยการพัฒนาตัวเองในหลายๆ ด้าน การเรียนรู้และการปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่ทำให้คนหนึ่งเป็นคนเหนือคนในสังคมคือทักษะ และคุณสมบัติที่โดดเด่น ซึ่งจะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า และเติบโตในทุกๆ ด้าน ต่อไปนี้คือ 7 เคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่เหนือคนในสังคมปัจจุบัน 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณทันสมัย และไม่ตกเทรนด์ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนการเรียนรู้ ไม่ควรหยุดเพียงแค่สิ่งที่เรียนในห้องเรียน การอัปเดตความรู้ใหม่ๆ ผ่านการอ่าน การเรียนออนไลน์หรือการเข้าร่วมอบรม จะทำให้คุณสามารถปรับตัว และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในยุคดิจิทัลได้ ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณไม่เพียงแต่ตามทันเทคโนโลยี แต่ยังสามารถนำความรู้เหล่านั้นไปใช้ในการทำงาน และการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เมื่อคุณเรียนรู้ตลอดชีวิตคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเติบโตไปอย่างต่อเนื่อง และคุณจะรู้สึกมั่นใจในการเผชิญกับปัญหา หรือการเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ดีขึ้น 2. การพัฒนาทักษะทางสังคม ทักษะทางสังคมเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น การรู้จักสื่อสาร และทำความเข้าใจกับคนรอบข้างอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ทำงาน หรือในชีวิตส่วนตัวการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจ การเป็นคนที่สามารถฟัง และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ได้จะช่วยให้คุณได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณสามารถสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ และเปิดโอกาสให้คุณได้รับคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ในสาขาต่างๆ ในทุกๆสถานการณ์การแสดงความจริงใจ และความเอื้อเฟื้อ จะทำให้คุณเป็นที่รักของผู้อื่น และมันจะช่วยให้คุณสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทั้งใน และนอกที่ทำงาน 3. การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพคือสิ่ง ที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างคุ้มค่า และมีผลลัพธ์ที่ดี ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการรู้จักจัดลำดับความสำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็น คุณต้องสามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่สำคัญ และสิ่งที่ไม่สำคัญได้อย่างชัดเจน การจัดการเวลาไม่ใช่แค่เรื่องของการทำงานมากขึ้น แต่เป็นเรื่องของการทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม เมื่อคุณสามารถจัดการเวลาของตัวเอง ได้ดีคุณจะรู้สึกว่า คุณมีเวลาทำสิ่งที่สำคัญได้มากขึ้น การมีความสามารถในการควบคุมเวลา และทำงานอย่างมีระเบียบจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน และสามารถใช้เวลาในทางที่ดีที่สุด 4. การปรับตัวกับเทคโนโลยี ในยุคดิจิทัลเทคโนโลยี เป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญในการทำงาน และชีวิตประจำวัน การเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณสามารถทำงานได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือทางดิจิทัล หรือแพลตฟอร์มออนไลน์คุณต้องสามารถใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด การปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้คุณสามารถแข่งขันในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การไม่หยุดนิ่งและพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี จะทำให้คุณกลายเป็นบุคคลที่มีความทันสมัย และยังสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การสามารถปรับตัวกับการพัฒนาเทคโนโลยีในปัจจุบันจะทำให้คุณไม่ตกหล่นจากการแข่งขันในสังคม 5. การสร้างความมั่นใจในตัวเอง การมีความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณกล้าแสดงออก และเผชิญกับความท้าทาย เมื่อคุณมั่นใจในตัวเองคุณจะสามารถตัดสินใจได้รวดเร็ว และไม่ลังเลที่จะทำสิ่งใหม่ๆ การสร้างความมั่นใจเริ่มต้นจากการยอมรับตัวเอง และเข้าใจจุดแข็งของตัวเอง คนที่มั่นใจจะสามารถโน้มน้าวผู้อื่นให้เชื่อมั่นในตัวเขาได้ง่าย การแสดงออกถึงความมั่นใจจะทำให้คุณดูเป็นผู้นำและเป็นที่นับถือในสังคม การมีความมั่นใจในตัวเอง ยังช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความล้มเหลวได้ดีขึ้น และทำให้คุณไม่ยอมแพ้แม้ในเวลาที่เผชิญกับความยากลำบาก 6. การคิดบวกและมองโลกในแง่ดี การคิดบวกคือการมองหาความเป็นไปได้ และโอกาสในทุกๆสถานการณ์ คนที่คิดบวกจะไม่ยอมให้ปัญหา หรืออุปสรรคมาหยุดยั้งความตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆ การมองโลกในแง่ดีจะทำให้คุณมีความหวัง และกำลังใจในทุกๆวัน มันยังช่วยให้คุณสามารถมองเห็นทางออกจากปัญหาต่างๆได้ง่ายขึ้น การคิดบวกไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีมุมมองที่ดีในชีวิต แต่ยังส่งผลให้คุณมีพลังบวกที่กระจายไปยังคนอื่นๆ การมีทัศนคติที่ดีจะทำให้คุณมีความสุข และรู้สึกถึงความสำเร็จในทุกๆวัน คนที่คิดบวกจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น 7. การสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ การมีเครือข่ายที่ดีจะช่วยให้คุณเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิต การเชื่อมโยงกับคนที่มีประสบการณ์ และทักษะที่แตกต่างกัน จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำ และความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาตัวเอง เครือข่ายที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณได้ทำงานร่วมกับคนเก่งๆ แต่ยังสามารถให้การสนับสนุน และโอกาสที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน การสร้างความสัมพันธ์กับคนในเครือข่ายที่มีคุณภาพจะทำให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้น การสร้างเครือข่ายที่ดีไม่ใช่แค่การรู้จักคนจำนวนมาก แต่คือการมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงและมีคุณค่า 8. การรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจ ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการดูแลร่างกาย และจิตใจให้แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญ สุขภาพที่ดีจะช่วยให้คุณมีพลังในการทำงาน และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น การออกกำลังกายเป็นประจำสามารถช่วยลดความเครียด และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าทั้งร่างกายและจิตใจ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับที่เพียงพอ จะช่วยให้คุณสามารถฟื้นฟูพลังงานได้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันการดูแลจิตใจไม่ให้เครียดหรือวิตกกังวลเกินไป จะทำให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้อย่างมีสติและมั่นคง การมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกาย และจิตใจจะช่วยให้คุณทำงานได้เต็มที่ และยืนหยัดในเส้นทางที่คุณเลือกได้ 9. การตั้งเป้าหมายและการวางแผนชีวิต การมีเป้าหมายในชีวิตคือสิ่งที่ทำให้คุณมีทิศทาง และสามารถวางแผนการดำเนินชีวิตได้อย่างชัดเจน การตั้งเป้าหมายช่วยให้คุณมองเห็นอนาคต และรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณมีแรงจูงใจในการทำงาน และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การวางแผนชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมายจะช่วยให้คุณเดินทางไปยังจุดหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ละขั้นตอนของการวางแผนจะช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบความก้าวหน้า และปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การตั้งเป้าหมายที่มีความท้าทายแต่สามารถทำได้จริงจะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจเมื่อบรรลุเป้าหมาย 10. การมีความยืดหยุ่น และรับมือกับความล้มเหลว ในชีวิตทุกคนต้องพบกับความล้มเหลว และอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดา การมีความยืดหยุ่นในการปรับตัว จะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ เมื่อคุณไม่ยึดติดกับความผิดพลาดหรือความล้มเหลวมากเกินไป คุณจะสามารถหาทางแก้ไข และเดินหน้าต่อไปได้อย่างรวดเร็ว ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเป็นจุดจบ แต่คือบทเรียนที่ช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาขึ้น การยืดหยุ่นและการมองความล้มเหลว เป็นโอกาสในการเรียนรู้ จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญคือการไม่ยอมแพ้ และกล้าที่จะลองใหม่อีกครั้ง การที่จะเป็นคนเหนือคนในสังคมปัจจุบันไม่ใช่แค่การพัฒนาทักษะด้านใดด้านหนึ่ง แต่เป็นการพัฒนาความสามารถในหลายๆ ด้านทั้งการเรียนรู้ และการดูแลสุขภาพ การสร้างความมั่นใจในตัวเอง และการสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน และการมีความยืดหยุ่นในยามที่เผชิญกับความท้าทาย ทุกๆ เคล็ดลับเหล่านี้ จะช่วยให้คุณเติบโต และเป็นคนที่สามารถนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดีได้ สิ่งสำคัญคือการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และเชื่อมั่นในเส้นทางที่เลือกเดิน